ที่รักครับทำอะไรอยู่ครับผม อ่าที่รักอ่ะจูบแล้วครับผมไปแล้วฮะที่รักอ้าวเปิดคลิปแล้วเหรอเนี่ยเอาอีกแล้วครับผมโอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stardew Valley เช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเนี่ยระเบิดเหมืองกันดีกว่านะครับผมเพราะผมเตรียมเฮ้ยทำไมต้นไม้มันตายวะเนี่ยเอ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าเออมันจะเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนี่หว่าลืมไปเนี่ยฮะต้นไม้มันก็ตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นฤดูอะไรมะน่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงมั้งน่าจะครับผมน่าจะใช่นะ โอเคผมก็ทำการเตรียมไอ้นี่นะครับผมนี่มันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะผมประมาณร้อยเจ็ดนะฮะประมาณร้อยเจ็ดลูกนะครับผมแล้วเราจะเอาไประเบิดเมืองทะเลทรายกันดีกว่านะครับผมวันนี้เพราะว่าเราเนี่ยจะไปหาแร่อิลิเดียมนะครับผมหรือเออพวกแร่อิลิเดียมนะครับผมเอาผมจะเอามาทำ iridium bar นะฮะเออแล้วเราก็ไปอัปเกรดเอาเรียกว่าอะไรเนี่ย pickaxe ทองแล้วนะครับผมแล้วเราจะไปขุดไอ้นั่นดูกันไหมนะฮะเออผมก็ซื้อ rabbit มาด้วยเนี่ย rabbit นะครับผมผมซื้อมานะฮะลืมให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็เออจะเอออะไรกันนักกันหนาวันนี้ <laughs> เออผมก็ซื้อไอ้นี่มาเอออีกแล้วนะครับผมแล้วก็ซื้อนี่เครื่องเก็บ auto มานะครับผมเราก็เราต้องต้องไม่ไม่ต้องมานั่งเก็บนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอะมาเก็บทีละลูกนะครับผมให้เครื่องนี้มันเก็บให้อัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวผมจะย้ายพวกเครื่องทำมายองเนสแล้วก็พวกเครื่องทำนมนะครับผมออกมาตรงแถวๆนี้แล้วมั้งนะฮะเดี๋ยวผมต้องขอจัดเตรียมพื้นที่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขุดไอ้นี่กันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปทะเลทรายนะฮะนี่ไงไอ้นี่ไงเราก็อัปเกรด pickaxe ทองมาแล้วเนี่ยฮะแล้วก็ขุดได้แล้วเดี๋ยวขุดดูซิมันคืออะไรอ๋อมันคือแร่ iridium bar หรอเนี่ยเนี่ย iridium ore นะครับผม ore แปลว่าแปลว่าแปลว่าเศษนะน่าจะเป็นพวกเศษนะประมาณนี้เขาเรียกว่าประมาณนั้นนะครับผมเศษแร่นะโอเคเดี๋ยวเราจะเผาก็แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราจะอัปเกรดโอ้โหไม่มีไม่มีฐานนะท่านผู้ชมไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าฐานรู้สึกว่าจะไม่มีนะเอวอาหารแค่นี้แหละพอละไปกันดีกว่าเอ้ยมันเพิ่งแปดโมงสี่สิบเองนี่ว่าเราจะได้ไปตอนไหนเนี่ยตอนไหนคุณป้าจะมาขับรถเนี่ยเออเดี๋ยวไปเอาไวน์มาฝากคุณป้าดีกว่านะฮะเพราะคุณป้าแกชอบไวน์นี่อ่ะไวน์น้ำผึ้งเราก็เสร็จแล้วนี่หว่าไวน์น้ำผึ้งนี่ค่อนข้างที่จะหมักเร็วนะใช้น้ำผึ้งในการหมักเนี่ยค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ประมาณหนึ่งวันมั้งหนึ่งวันถึงสองวันละมั้งนะมันทำการหมักอะนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณป้าด้วยนะผมเอ้ยมันสามารถเพิ่มพลังงานกับพลังชีวิตได้ด้วยนี่ไงเราเอาไปด้วยดีกว่าเอาไปกินเนี่ยผมเราก็จะเมานะฮะเออไวน์มันก็เยอะนะทำไมผมไม่ขายวะเออเดี๋ยวน่าจะขายกันวันหลังแล้วกันเดี๋ยวค่อยขายแล้วกันเพราะผมผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วยังไม่อยากใช้เงินตอนนี้นะฮะนะฮะเดี๋ยวโอเคแกชอบนะครับเป็นของโปรดเลยนะไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองก่อนแล้วกันนะครับผมไปดูปีแอร์ก่อนแล้วกันเพราะว่าปีแอร์เนี่ยน่าจะขายของใหม่ๆนะ แล้วเราค่อยเอาไปขายพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่ค่อยปลูกพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม วันนี้เราจะไประเบิดเมืองกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อก็ได้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เออดูซิว่ามีอะไรใหม่ไหมเนี่ย เฮ้ยมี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 นี่ไงนี่ไงของที่ผมกำลังต้องการตอนนี้นะผมคือกระหล่ำปีแดงนะฮะ เพราะว่ามันจะเอาไปในใช้ใน Community Center นะครับผมของของใครวะ ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี่นี่ไม่ใช่ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง นี่นี่นี่นะครับผมผมต้องการนี่นี่นะแค่ชิ้นเดียวแหละ ขอต้องการอีกแค่ชิ้นเดียวก็ได้ไอ้นี่เลยนะครับผม แล้วก็พวกสล็อตปลาเนี่ยผมก็ <laughs> ผมก็น่าจะต้องรออีกฤดูนึงนะครับผมไปหาข้อมูลมานิดหน่อยนะฮะเพราะเพราะว่าปลาเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะหาจากไหนนะฮะแต่ปลาเนี่ย รู้สึกว่าจะต้องตก อันนี้ผมได้แหละนี่รู้สึกว่าจะต้องตกในฤดูใบไม้ผลิมั้งนะครับผมหรือฤดูใบไม้ร่วงเลยแหละน่าจะใช่แหละมันฤดูเดียวกันไหม อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ โอเคไปดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเราจะได้ไปแค่แป๊บเดียวเองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปซะหน่อยละ เฮ้ยมันผลไม้ฤดูกาลนี่นะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันแล้วกันนะครับผม ตัวราคาห้าร้อยบาทไปทะเลทรายแพงจังเลยทำไมแพงอย่างนี้เนี่ยบรืน ไอเราก็พากแรงไม่ได้นะครับผมผมอัดมันดึกแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะดึกนะครับผม โอเคมาถึงกันแล้วนะครับ เสียเงินไปห้าร้อยบาทนะครับเราจะไม่แวะไหนนะครับผมเราจะมุ่งหน้าเข้าถ้ำเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเวลามันน้อยมากนะครับผมเรามีเวลาแค่เที่ยงคืนเองเอ้ยเราสามารถใช้ไอ้นี่ว่ากลับบ้านได้ไหมน่าจะได้แหละไป let's go ผมลงมาถึงชั้นที่สิบห้าเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ถ้าระเบิดหมดก็คือหมด อี พี นี้นะครับผม <laughs> บอกเขาบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราก็จะพามาระเบิดเมืองไงตามคลิปนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวผมขอขุดลองดูก่อนนิดนึงแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่เจอจริงก็ระเบิดไปเลยเออบึ้มโดนไหมเนี่ยเออเกือบโดน <laughs> เกือบโดนแน่เออ ผมลืมไปว่าจะพาทุกคนไปหาไอ้นี่เนี่ยเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกหลังกระดานตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนี่ไงเนี่ยมันจะเป็นที่ซ่อนสมบัตินะครับผมแต่ มันคือเนี่ยผมหาไม่เจอเว้ยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไปหายังไงนะฮะโอเคลงไปชั้นต่อไปครับวันนี้เราลงลงสักประมาณสักสามสิบชั้นแล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรน่าสนใจเราก็จะขุดเอานะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะหาทางลงกันเลยเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะทำอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละชั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีแร่อะไรมากมายหรอกต้องการ iridium bar นะฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ pickaxe pickaxe ม่วงอ่ะจะสามารถขุดอะไรก็ได้นะรู้สึกว่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่าน่าจะใช่แหละเพราะว่ามันเป็น pickaxe ที่โหดที่สุดแล้วแล้วก็ใช้เงินโคตรจะเยอะเลยนะครับผมใช้เงินประมาณห้าหมื่นอ่ะเอ้ย เวละ บันไลแล้วไงมันถึงมากเลยนะไอ้สลามมันถึงอ่ะผมไม่อยากเจอน้ำเหนียวๆนะฮะโอเคระเบิดไปครับเฮ้ยนี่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  เออ ระเบิดให้มันมอดไหม้เป็นผงทะเลเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยละวันไลแล้วไง ไปแล้วครับไปแล้วครับจุกระดับเทพ โอ้โหเปลืองระเบิดตุ้มตุ้มเออโดน damage โอ้ยโง่จริงๆเลยเราเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว เออไปเลย let's go โอ้โหลงไปเก้าชั้นเนอะ โอ้โชคดีเป็นชั้นที่ยี่สิบห้านะครับผมโอเคเลยโอเคเลยถ้าเป็นอย่างนี้โอ้โหผีหยิบนี่ มาสู้กับฉันหน่อยไหม เจ้านี่มันจะโหดหรือเปล่าฉันอยากจะรู้เหลือเกินเจ้าเนี่ยโหดเฮ้ย มันไม่ตายวะรู้สึกว่ามันจะได้ไม่ตายแล้วนั่นอะ มันตายไหมนะไม่รู้นะน่าจะไม่ตายแหละ มันเป็นผีทะเลทราย แต่มันก็ค่อนข้างจะเปราะนะ แต่เราอยู่ที่นี่ไม่นานนานมากไม่ได้นะ นั่นไงว่าแหละเดาไม่ผิดเลย โอ้ยมันสามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยเฮ้ยโกงยังวะ เอาละเอาละ ตรงนี้ฉันต้องรีบหาทางลงแล้วสิ ไม่งั้นฉันแย่แน่ พวกเจ้าจะงัดคอข้าตายหาแล้วแน่ เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ ไอ้เจ้ามังกรเหรอ มังกรเหรอ เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าอันเหรอเจ้าออกมาเซ่เจ้าอยู่ที่ไหนเจ้ามังกรโอ้โหไอ้เจ้านี่ก็เยอะเยอะเกินมันจะเยอะไปไหนเนี่ยมันตีแรงด้วยนะมันซบเอ้ยตีแรงจังวะ เฮ้ยมันตายได้ด้วยเหรอวะอันนี้ไม่รู้วะน่าจะเป็น critical นะครับผมไอ้ขึ้นเขียวๆเมื่อกี้ โอเคไม่มีทางลงไป let's go ต้องรีบหนีนะฮะเพราะว่าระเบิดไปเลยดีกว่าเออ เกะกะโอ้ยตูม โดน damage อีกแล้วจะตายแล้วเนี่ยฮัลโหล เชื่อตายแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็ตายแล้วเนี่ยนี่ผมไม่ค่อยอยากมาลงถ้ำไอ้นี่เท่าไหร่วะ มันค่อนข้างจะโหดมากๆเอ้ยนี่ไงทางลงโอ้โชคดีจังเลย เฮ้ยมันชั้นอะไรวะเนี่ยทำไมแปลกๆวะ คงไม่มีตัวอะไรมันกระทืบเราหรอกมั้งนะ แต่เราต้องรีบไปนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเราตายหาแน่นอนถ้าไอ้ระเบิดลูกนี้มันรัศมีวงกว้างมันใหญ่มากไอ้ระเบิดลูกนี้ล่ะมันจะใหญ่เท่าไหร่ล่ะอยากจะรู้กันไหม เดี๋ยวค่อยดูกันเลยกันนะครับผมเพราะว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีที่วางหรอกเอ้ยวางตรงตรงนี้แหละอ่ะอ่ะตรงนี้แหละ let's go บึ้ม บึ้ม โอ้แร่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 ก็ค่อนข้างเยอะเนี่ย แร่เยอะแร่เยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเราต้องเอาแร่ขึ้นไปให้ได้มากที่สุดนะครับผมให้มันคุ้มกับค่ารถที่เราเสียมานะฮะ มันค่อนข้างจะแพงเหมือนกันนะค่าตั๋วเนี่ยเราต้องเอาของกลับบ้านให้ได้เยอะพอสมควรนะ มา มามาเฮ้ยสองตัววะสองตัว double shot double shot drop shot ครับผม drop shot นะ น่า อย่าดีกว่าไอ้น้อง ขอให้พี่เดินสะดวกเถอะ พี่จะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยหิวหิวหิวไหนวะผมแท็บแท็บโอเคไข่เจียวนะผมคุณเฮนรี่หรือคุณภรรยาเราทำให้นั่นเองอ่ะฮือมีพลังซะเมื่อไหร่แล้วเพิ่มอีกกันเพิ่มอีกเอาเบียร์เข้าไป ดื่มมิลไม่ใช่มิลดิมิสอะไรวะอ่านไม่ออกช่างมาเถอะ ไอ้นี่มันเป็นอมตะหรือไงเนี่ยตีไม่เข้าเลยรู้สิ โหแรงมันถึกจังวะ เฮ้ยขอทางลงหน่อยเถอะอะไรเนี่ย โงนเงนอ๋อเราจะเกิดอาการง่วงนะฮะเราจะเดินไม่ตรงเพราะเรากินไวน์เข้าไปเมื่อกี้เนี่ยฮะ เสียงมันเหมือนคนผมตรงไหนวะเนี่ย เอาล่ะฉันว่าฉันยังไม่เจอทางลงเลยเฮ้ยมันห้าโมงแล้วนี่นะวันไรแล้วไงรีบเร็วที่สุดโอ้มันตีเบานี่นานึกว่าจะแรงที่ที่ไหนไม่แรงนี่ โอเคเราน่าจะต้องเข้าไปจุดกลางให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่า บันไดน่าจะอยู่จุดที่มันอยู่ที่กลางที่สุดนะครับผมเอ้านี่ไง ผมสันนิษฐานไปเองแหละว่ามันอยู่กลางฮะโอเคเจอบันไดก็โอเคแล้ว เฮ้ยมันไม่เข้าคอนเซปต์แล้วเนี่ยเราต้องมาระเบิดเหมืองดิเอ้ยต้องระเบิดอย่างเดียวเลยแหละเอาละโอ้ยพระเจ้าเถอะ มึงฆ่ากูเถอะทำงี้ ชุบชุบจุกครับผมจุกเทพไอ้จ้าจ้าจ้าแต่แน่รู้จักเปล่ารู้จักเปล่านักจุกในตำนานเฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วโดนนะเนี่ยบึ้ม อุ้ยไม่โดนวะเราเนี่ยไม่โดน <laughs> เราเนี่ยไม่โดนเกือบแล้วอือ อืออืออือลงไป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  เฮ้ยอยากได้อยากได้แร่อื่นด้วยอ่ะผมอยากเก็บแร่อื่นไปด้วยฮะขอเดินสำรวจนิดนึงแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ถ้ำนี้มันเป็นยังไง เฮ้ยเฮียแหละ ตัวอะไรอ่ะ ไอ้ตัวอะไรอ่ะโอ้มันพ่นไฟได้ด้วยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ถึกมาก ถึกมากพระเจ้าจอดมันยอดมากโอ้โหมันถึกมากโอ้ ให้มันตายไปเถอะ ให้ตายเถอะมันถึกมากเลยถ้าเราโดนนี่เราแห้งตายนะเนี่ยเฮ้ยมันพ่นไฟอ้าว พระเจ้าโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้นั่น นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อมันหามาจากเฮ้ยเฮ้ยสกิวัตสกิวัตสกิวัต แวคิวล่าเดคิวล่าโอ้โหเดคิวล่ามันถึกมากนะ damage แปดสิบกว่าเลยนั่นเนี่ยนี่ไงเราได้แล้วเอาของไปใส่ไอ้นี่นะครับผม เฮ้ย ถามจริง มึงเยอะจังวะ เฮ้ยเยอะมากเลยนะเนี่ย <gasps> โอ้ยไอ้เดคิวล่าไปไกลไปไกลอือหือโอ้โหยี่แปดเออเอานี่ไปแดกไป เอานี่ไปแดกเฮ้ยเฮียเฮียเฮียเราโดนด้วยนั่นน่ะ ดูดิ โอ้โหมันโดนระเบิดกัน <laughs> มันไม่สะเทือนเลยเว้ย เอาไปกินอีกลูกนึงครับ บอ เฮ้ย สาบานดิมึงเป็นอมตะไงฟะ เป็นอมตะไงฟะอือ โอ้ยมันแรงยังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเหมือนยาเฮ้ยหรือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแรงจังเลยโอ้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 ยตายตายตายแง้มแง้มตายแง้มแง้มเออ พระเจ้า ตาย ชิบหายแล้วของอะไรเราหายวะเนี่ยดาบหายตายแล้วเนี่ย ขอละหยาบอย่าหายเถอะ เออแล้วได้คุณหมอมาช่วยไหมนะครับผมโอ้โหเสียเงินพันหนึ่งโอ้เฮ้ย เฮียระเบิดหาย ไอเทมที่สูญหายนะครับผม โอ้โห หายของหายเยอะจังวะ ชิบหายแล้ว แล้วเราต้องไปเอาคืนนะเนี่ย เราต้องต้องไปที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มันจะมีที่เอาของคืนนะครับผม คือที่ของนักผจญภัยนะ มันจะอยู่ข้างบนเมืองนะผม แถวๆเมืองนะ คุณนักผจญภัย ผมขอคืนครับ อ๋อ สามารถซื้อได้ทุกชิ้นนะผม เอาคืนมาก่อน เฮ้ย เหี้ยแหละ ไอ้สัส ขอด่าเถอะ ทำไมมึงไม่ให้ <laughs> หลายชิ้นมันเนี่ย ไอ้เวน มันไรเถอะ ไปดีกว่า กลับบ้าน เดี๋ยวไปหาเอาใหม่ก็ได้นะ น่าจะเราไปถึงชั้นที่สามสิบเลยนะ โอเคครับผม กลับบ้านครับ นี่ไง เรากลับมาแล้วนะฮะ เราก็เอาของไปเก็บกันดีกว่านะครับผม เพราะเสี่ยงที่จะสูญหายกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าเราลงไปอีกกันอีกครั้งนะ โอเค เก็บไว้ครับ ไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้นะ อ่า ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเก็บตรงนี้นะ ตรงนี้ เอ้า ทำไมตื่นไวจังวะ อ๋อ เราไม่ได้ขายของนี่นา ก็ลืมไปนะครับผม เออ เอาเฮนรี่มาอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนี้ที่รัก อ๋อ หดผัก รดผักให้แล้วนะครับผม แล้วก็รดน้ำให้คุมะแล้ว โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ เพราะเราจะไปลงถ้ำกันนะครับ อ่า ฉันประทับใจมาก ขอให้สนุกของรางวัลของคุณ ใครเนี่ย อ่านไม่ออกเฟ้ย แนบมาด้วยคือหมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ไงของเราได้คืนมาแล้วนะฮะ โอ้ย เกือบตาย เออ ทำไมเราไม่ไปซื้อผักมาปลูกวันเนี่ย เราจะไปลงถ้ำอะไรกันนักกันหนามันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ยอมแพ้เว้ย ผมจะไปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม <laughs> ถ้าเราตายครั้งนี้ก็ โอเค ปิดคลิปนะครับผม หรือลงไปแล้วก็เราก็ขึ้นมาคือปิดคลิปนะครับผม <laughs> ยัง อ้าว สุดท้ายก็ยังไงก็ปิดคลิปนี่หว่า เออ ตามนั้นนะผม โห แบล็คเบอร์รี่สามสิบสี่อะไรหรอ อุ้ย เยอะจัดเลยนะ เยอะจัดจ้า โอเค หมักปั๊บผม หมักเป็นผลไม้แล้วกันนะครับผม แต่ผลไม้มันจะหมักค่อนข้างจะนานเนาะ แต่เชื่อมันเถอะ ไม่เป็นไร โอ้ ในนี้ผลไม้ก็เพียบเลยนี่อยู่นะ เฮ้ย แอปเปิล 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 ผมจะเก็บแอปเปิลไปใส่ community อ่า เก็บไปนะครับ เออ เดี๋ยวจะพาก่อนที่จะประมาณ เขาเรียกว่าอะไรวะ กี่โมงวะเนี่ย ก่อนจะเก้าโมงแล้วกัน ผมจะให้มาดูแล้วกัน ผมปลูกอะไรไว้นะครับผม ผมปลูกกระบองเพชรนะ แล้วก็จะเป็นต้นไอ้พวกนี้ผมก็เก็บไปแล้วนะ ไอ้ที่เราเอามาปลูกก่อนหน้านั้นนะครับผม ตั้งแต่ อี พี ที่ไหนนี่เนี่ย นี่ไง star fruit มะเฟืองนะครับผม แล้วก็ปลูกเลยแล้วนะครับผม นี่ไง ต้นนี้ มันก็ได้ค่อนข้างราคาแพงนะ แพงมากๆเลยแหละนะฮะ ราคามันก็แพง แล้วก็มันใช้เวลานานเกินไปนะฮะ แต่ก็โอเค ในการที่เราปลูกของประมาณนี้นะฮะ เออคุณป้าถึงสักทีมาเถอะเอ้ยตั้งนานโอเคให้คุณป้านะครับผมรู้สึกว่าเอเทนี้น่าจะให้ได้แค่นี้แหละไป let's go หมดห้าร้อยอีกแหละนะฮะแล้วต้องเอาของกลับมาให้คุ้มนะครับผมพอได้อิริเดียมมาสักห้าสักสิบยี่สิบก็พอแล้วมั้งไอ้ยี่สิบสามสิบนี่แหละประมาณนี้นะผมให้มันพอในการทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำบาร์ทำเป็นแร่เผานะครับผมไปกันดีกว่าเพราะเรามีเวลาไม่มากนะครับผมในการที่เราจะลงถ้ำกันในวันนี้เพราะว่าลงถ้ำกันในวันนี้แล้วผมก็จะขอจบ อี พี นี้ก็แล้วกันนะฮะโอเคผมจะไม่รีรอแล้วก็ลีลานะครับผมผมจะระเบิดอย่างเดียวเลยนะเฮ้ยไอ้ชั้นนั้นไม่ได้เจอบ่อยๆแล้วเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยโถ่เอ้ยแล้วน่าจะเก็บไว้มานิดๆหน่อยๆก็แล้วกันไม่เป็นไรผมจะระเบิดเหมืองนี่มันเป็นพวดไม่ให้เป็นประตูสุรีนะ <laughs> อะไรของเราเนี่ยหลบไปไอ้เจ้านี่หลบไปโอ้โหมึงแรงจังวะแรงจัดเลยนะนะแรงจัดสัมผัสได้ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็มาลองสัมผัสเองโอ้ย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 หมดแล้วโอ้โหยังโดนเนาะไปลงหลุมกันแล้วผมจะไปสักกี่ชั้นกันเทียวเจ็ดชั้นนะโอเคเฮ้ยอีมาก็เปิดเลยเหรอมาก็เปิดเลยเหรอมึงแรงจังวะบล็อกแตกทำไมบล็อกไม่โดนบล็อกแตกหิวครับไม่หิวคือตายครับโอเคผมคิดว่าจะเก็บกลับไปนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหไม่ได้เก็บไปเลยไป let's go หาที่ระเบิดกันดีกว่าเพราะว่าระเบิดทีละน้อยมันไม่คุ้มนะโอ้ยโดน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 ไล่แล้วโดนไล่บี้แล้วโอ้ตรงนี้ก็น่าจะโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วรู้สึกว่ามันจะมาแล้วเสียงอะไรแปลกๆมันมาจริงด้วยมันมาจริงๆด้วยมันมาจริงๆด้วยสวนแตกแล้วสวนไปแตกตายไปซะไอ้หำเฮ้ยโอ้ iridium bar สองอันเลยโอเคเลยโอเคเลยไป let's go เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนึงไปละไปละไปละไม่อยู่ให้โง่หรอกใครอยู่ให้แกฆ่าหรอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้ผมจะใช้ไอ้ใหญ่เลยนะบอไปแล้วก็บึ้มให้มันมอดไปเป็นถุงธุลีโอ้โอ้เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 มันเตะตากรรมการมากตัวเนี้ยอะไรวะอ๋อตัวนี้ได้ iridium bar ด้วยวะไอ้ไรวะมันคือตัวอะไรวะเฮ้ยแถวนี้ทำไมชั้นพวกนี้เริ่มมี iridium bar แล้ววะโอเคเลยถ้ามีเริ่มมีอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอะคุยกันได้นะฮะโอ้ผมอยากได้แร่อื่นไปด้วยเอ้ยตรงนี้จะโดนไหมเนี่ยโอ้โดนไปด้วยไม่ใช่ monster ตีเลยหรอกจะตายเนี่ยเราเนี่ยจะโดนระเบิดตัวเองตายห่าแล้วเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ระเบิดเรามันแรงเกินไป มันขึ้นอยู่กับความหล่อเหลาของเรานั่นเอง <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวคนจะเกลียดขี้หน้านะครับผม เฮ้ยอ้อเจ็บ อุ้ย อุ้ย อือเฮ้ย เฮ้ยได้นี่ด้วย ว้าวว้าวว้าวเราจะไปใส่ Community Center กันดีกว่านะฮะเฮ้ย ก็มาเฮ้ยผีมา ผีมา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 ผีผีมาผีมาผีผีมา ฟังดีๆนะฟังดีๆนะผีนะผีนะโอ้ ซีดเลยมันทำไมมันแรงจังโอ้โหผีนี่มันแรงจังวะโอ้ตาย ตายไป กลัววะ กลัวม่องวะตอนนี้เดี๋ยวขอฮิวกันแล้วกันนะครับผม ผมต้องหาทางลงให้เร็วที่สุดไม่งั้นผมตายแน่ ตายแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตุ้ม โอเค เฮ้ยมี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 โอเคโชคดีถือโชคดี โอเค เอ่อตรงนี้ก็ระเบิดตรงนี้เอ้ยเฮียแล้ว อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮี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 ยตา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 ย <gasps> ทัน <laughs> ไม่ได้แดกหรอก <laughs> ทำเป็นเก่งนะผมโอ้ไม่ไหวไม่ไหววะลงถ้ำนี้ไม่ไหวจริงๆว่ะ มันโหดจังวะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ coconut ไปฝากเฮนรี่กันดีกว่านะฮะเพราะว่าเฮนรี่เธอชอบมะพร้าวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไว้เอานี่ไปใส่ด้วย community นะถ้าผมว่างนะ รู้สึกว่ามันจะเอาไปใส่ในพ่อมดนะมั้งนะน่าจะใช่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเลี้ยงอ่ะซื้ออ่ะเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงซื้อกระต่ายมาเลี้ยงอ่ะผมก็ต้องการไอ้นี่แหละ รู้สึกมันจะได้จากกระต่ายนะอันนี้ผมก็น่าจะใช่แหละน่าใช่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  โอเคกลับบ้านครับไม่ไหวไม่ไหวมันโหดเหลือเกิน ผมใช้ระเบิดแล้วมันก็โหดเหลือเกินผมไม่ได้ทำเล่นนะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าคนบางคนอาจจะบอกว่าผมทำเล่นนะผมไม่ได้เล่นนั่นน่ะผมเอาจริงแล้วนั่นน่ะแต่ไม่ได้แค่นั้นนะฮะ ไม่ไหววะมันโหดเกิน เฮนรี่ครับผมเก็บมะพร้าวมาฝากนะครับเอาไปครับ เอาไปครับ นี่เฮนรี่จูบไปทีหนึ่งนะครับผมโอ้หัวใจเราเต็มแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม อี พี นี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันเกมหน้านะครับผมคือ Stand and Deep นะครับผมเดี๋ยวจะสลับกันนะฮะโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ